นี้คือผัง ที่คนไทยต้องเรียนรู้และเข้าใจกันนะครับ ก็ต้องขออภัยที่เป็นผังเขียนแบบง่ายๆ นะเขียนด้วยมือง่าย ๆเลยนะครับ มันจะไม่สวย แต่ท่านจะเข้าใจนะครับ ผังนี้ เป็นผังดุลอำนาจของชาตินั่นเองที่เราไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง ทำให้เรา แยกถูกแยกผิดไม่เป็น เพราะนั้นเราต้องมีผังนี้ก่อน เมื่อมีผังนี้เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรา มองสถานการณ์อะไรเข้าใจได้ง่าย และแยกถูกแยกผิดเป็น จะไม่ถูกใครหลอกอีกแล้ว และคิดเป็นด้วยนะ แก้ปัญหาประเทศชาติได้ด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับ เพราะนั้นเราจะมาเรียนรู้ผังนี้กันนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ กษัตริย์เนี่ยเป็นเจ้าของนครสมัยก่อนนะครับ มีอำนาจเต็มร้อยเลย ในพื้นที่หรือในเมืองของเขาจะเจ้าของนคร แต่ยุคนี้เป็นยุค เป็นรัฐแล้วฮะ เราเป็น ชาติรัฐแล้วนะครับ แต่ว่า ยุคร.7เนี่ยถูกนะ ถูกทำให้ ถูกยึดอะถูกริดอะ แต่พระองค์ท่านก็ให้พระราชเลขาไว้แล้วนะฮะเพราะพระองค์ท่านก็จะสร้างประชาธิปไตยอยู่แล้ว แต่ว่าถูกอาวุธมายึดนะ มีกองกำลังมายึด แต่ท่านให้พระราชเลขาไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้น อำนาจของกษัตริย์ก็เลยทำไม มันหมดยุคก็ต้องส่งต่อมายังที่ประชาชนนั่นเองทำให้ประชาชนนั้นมีอำนาจอธิปไตยนั่นเอง นะก็คืออำนาจของกษัตริย์นั่นเองนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ หมายถึงว่ากษัตริย์เนี่ยคนเดียวเนี่ยมีเต็มร้อย เสร็จแล้วเมื่อหมดยุคลงจะโดยวิธีไหนทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ส่งต่อมายังประชาชนเท่านั้นเองพออยู่ที่ประชาชนแล้วจะไม่ไปไหนนะ อำนาจที่จะอยู่สองที่เท่านั้นนะประชาชนจำไว้นะครับสองที่คืออยู่ที่กษัตริย์กับอยู่ประชาชน จะไม่ไปอยู่ที่ ศาลตุลาการนิติบัญญัติ แล้วก็ คนใดคนหนึ่ง หรือตระกูลใดตระกูลหนึ่งหมู่กลุ่มคณะใดคณะหนึ่ง หรือสถาบันใดสถาบันหนึ่งไม่อยู่นะฮะ จะอยู่สองที่เท่านั้นจำไว้นะอำนาจอธิปไตยนะครับอำนาจสูงสุดอำนาจที่มาจากกษัตริย์ จะอยู่สองที่เท่านั้นเข้าใจคำว่าเท่านั้นไหมครับถ้าท่านเข้าใจแล้วท่านจะรู้ว่ามันไม่ไปไหนแล้ว เมื่อว่าอยู่ประชาชนมันอยู่ที่ประชาชนตลอดกาลตลอดไป นะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้อำนาจนี้ ต้องใช้อาวุธเพราะประชาชนไม่มีใครเอาอกไปยืนรับกระสุนนะถูกไหมฮะ แต่ว่าเขาก็ไม่มีอยู่ดี เวลากระสุนยิงหมดลูกแล้วเป็นไง อำนาจก็ยังอยู่ที่ประชาชนเหมือนเดิมเข้าใจยังถ้าประชาชนนั้น ตายไม่หมดกระสุนเขายิง มาร้อยแต่ประชาชนมีเป็นล้านอย่างเงี้ยประชาชนที่เหลือก็ทำไม นะถึงแม้เป็นพันเขายิงตายเป็นร้อยคนเหลืออยู่900คน900คนก็ตั้งประเทศได้บริหารประเทศได้เหมือนเดิมเข้าใจยัง มันไม่ได้อยู่ที่ปืนที่อาวุธ แต่ว่า อำนาจอธิปไตยมันไม่ได้ใช้ มันกลายเป็นพวกมีอาวุธมันไปใช้แทน แต่อำนาจยังอยู่เหมือนเดิมเข้าใจเขาว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหมมันไม่ไปไหน นี่แหละเขาเรียกว่าอำนาจอธิปไตยอยู่สองที่เท่านั้นอยู่กษัตริย์กับประชาชน แต่เมื่อหมดยุคกษัตริย์แล้วเนี่ยหมดยุคแล้ว ก็ต้องมาอยู่ที่ประชาชน และอยู่ตลอดกาลตลอดไปชิ้นนี้เรียกว่าส่งต่อลูกหลานได้เลย ในลูกหลานเกิดมาใหม่ก็มีเหมือนเดิมมีอำนาจอธิปไตยอยู่เหมือนเดิมเข้าใจไหมฮะ ส่วนไอ้ใครที่เป็นคนเดียว หรือเป็นพวกฟาสซิสต์หรือใครที่มีอาวุธ หรือเป็นพวกหมู่กลุ่มคณะจะใช้ทางเทคนิคไหนแล้วแต่นะพวกมีอาวุธมันใช้อยู่แล้ว หรือไม่ใช้อาวุธมันก็ใช้ทางเทคนิคเป็นหมู่กลุ่มคณะนะหรือเป็นพรรคหรือเป็นสถาบันอะไรไอ้นั่นก็ไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตยเพียงแต่เข้าไปรวบรวมให้มันได้ทางเทคนิคเขาก็ทำได้ แต่อำนาจเป็นยังไงก็ยังอยู่ประชาชนเหมือนเดิมเข้าใจไหมยังอยู่ ไม่หายไปไหนอยู่ที่ประชาชนตลอดกาลตลอดไปเข้าใจนะตรงนี้เคลียร์แล้วนะฮะ แม้แต่รัฐธรรมนูญเขาก็เขียนไว้แล้วเขาก็บอกไว้แล้วว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนประชาชนของปวงชนประชาไทยไม่ได้เป็นของนายกไม่ได้เป็นของรัฐสภาไม่ได้เป็นของศาลนะครับไม่ได้เป็นของกษัตริย์ด้วยกษัตริย์ก็ไม่มีนะครับเข้าใจอย่างที่เนี้ยเพราะมันหมดยุคกษัตริย์ลงแล้วไงมาอยู่ที่ประชาชนณบัดนี้อยู่ที่ประชาชนเท่านั้นตลอดกาลตลอดไปแล้วส่งต่อลูกหลานได้เข้าใจยัง เท่านั้นเข้าใจก็ว่าเท่านั้นไหมเมื่อคุณเข้าใจแล้วคุณก็จะรู้แล้วว่ามันไม่ไปไหนแล้วมันอยู่ที่ นะ เอาละทีนี้มาดูว่าเมื่ออยู่ที่ประชาชนแล้วไปไหนต่อ เขาไม่ให้ประชาชนใช้ครับเขาไม่ให้คุณใช้โดยตรงนะครับ เขาไม่ให้คุณใช้โดยตรงว่าแต่คุณต้องไม่มีเครื่องมือใช้จะใช้อย่างกษัตริย์ไม่ได้อยู่ที่ประชาชนทั้งหมดแต่ประชาชนใช้ไม่ได้ จะใช้ก็ต้องทำไมต้องแบ่งมาเป็น3ส่วนนะก็ได้แก่ 1ฝ่ายบริหาร2ฝ่ายนิติบัญญัติ3ฝ่ายตุลาการนะครับแบ่งเป็น3ส่วนนี้ ส่วนบริหารก็ได้แก่นายกส่วนนิติบัญญัติก็ เป็นรัฐสภาที่เป็นสสนั่นเองนะครับศาลตุลาการก็คือศาลเด็กอันนี้ท่านเข้าใจอยู่แล้วนะ ที่อำนาจ3ดุลเนี่ย3ดุลนี้นะประชาชนก็คือเจ้าของอำนาจ3ดุลนั่นเองตอนนี้เห็นภาพชัดยังครับ ประชาชนนั้นมีอำนาจ3ดุลอยู่ตลอดเวลาส่งต่อลูกหลานได้เข้าใจประโยคนี้ไหมครับ นี่คืออำนาจอธิปไตยที่มาจากพระมหากษัตริย์ซึ่งร.7ได้ให้ไปแล้วเป็นพระราชเลขา ทุกคนมีทุกคนได้เข้าใจนะครับภาพนี้เข้าใจแล้วทีนี้แต่ไอ้สัมันเขาถูกแบ่งมา3อันแล้วก็แต่ละ3ส่วนก็จะมีประมุขของแต่ละส่วนประมุขของฝ่ายบริหารก็คือนายก ประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือประธานรัฐสภาประมุขของศาลไอ้ของตุลาการก็คือศาลนะฮะ เอาละท่านเข้าใจนี้อยู่แล้วละทีนี้มาดูว่า ไอ้3อันเนี้ย อันไหนที่เราคุ้นเคยที่สุดมันก็มีนายกกับรัฐสภาทำไมต้องมี2อันนี้ ก็เพราะเขาให้2อันเนี้ยมัน มาเป็นรัฐบาลปกติ เนี่ยรัฐบาลปกติมาจากอะไรมาจาก รัฐบาลปกตินี่ต้องไปจัดเลือกตั้งนะฮะตามรัฐธรรมนูญบอกจัดเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เลือกตั้งเสร็จแล้วต้องพระมหากษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้งนะฮะแต่งตั้งนายกนะอันนี้คือหลักวิชาที่ถูกนะครับแต่ว่าเราไปเอาพระมหากษัตริย์ไปอยู่นอกไม่ต้องมายุ่ง เป็นเรื่องทำที่ผิด ทีนี้ฝ่ายบริหารเนี่ย เขาได้1ดุลเขามี1ดุลอยู่แล้วบริหาร1ดุลก็คือเนี่ยตรงที่การเมืองประเทศไทยเป็นตรงนี้ผมชี้ตรงมาข้างล่างนี้นะประเทศไทยมันมาอยู่ตำแหน่งนี้ประเทศไทยปัจจุบันเราอยู่ตำแหน่งนี้ อยู่ตำแหน่งผู้เล่นการเมืองก็คือพวกสสพรรคการเมืองทั้งหลายเล่นกัน แล้วเล่นแบบหลงทางไปตามรัฐธรรมนูญที่รัฐธรรมนูญมันกำหนดมาแต่เป็นรัฐธรรมนูญ ที่สร้างประชาธิปไตยปลอม แล้วปลอมมาถึง90 ปีเนี่ยปัจจุบันเราอยู่ตรงนี้ ในผังนี้นะฮะทั้งหมดเนี่ย เราอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ90 ปีเนี่ยนะครับ เอาปลอมอยู่นะแล้วก็ เราเล่นอยู่ตรงนี้ติดกับดักอยู่ตรงนี้เนี่ยการเมืองทั้งหมดเราติดกับดักอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าอยากได้เป็นรัฐบาลก็จะต้องไปสร้างดุลที่สองทีนี้ดุลที่สองเนี่ยต้อง ไปคุยรัฐสภา ไปคุยกันที่รัฐสภาว่าเอ้ยจะรวมกันจัดตั้งรัฐบาลยังไงที่เขากำลังหากันอยู่เนี้ย พอหาได้ปุ๊บก็จะได้ดุลที่สองนั่นเอง ตรงนี้ที่เรามีปัญหากันอยู่นะครับ เราติดกับดักอยู่ตรงนี้อยู่นะครับติดมา90 ปีนะครับตรงนี้ประชาชนต้องเข้าใจนะครับ เราติดกับดักของตัวเองที่สร้างขึ้นมาทำให้เราเดินอยู่ในเขาวงกตมาถึง90 ปีเพราะมันเป็นการเล่นการเมืองและมันใช้รัฐธรรมนูญที่สร้างประชาธิปไตยปลอม นี่คือประเทศไทย ที่เราเป็นอยู่ขณะนี้เราอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้ เมื่อเลือกตั้งได้แล้วจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเพียงแค่2ดุล2ดุลนะฮะ2ดุลนี้เขาเรียกรัฐบาลปกตินั่นเองเป็นรัฐบาลมาจาก elected government อันนี้เรียกว่ารัฐบาลปกติ elected government มาจากการเลือกตั้ง จะมีแค่2ดุลเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเผื่อมีปัญหาอะไร นะฮะอยากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขยกระดับอัปเดตประเทศไทยใหม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยต้องใช้รัฐบาลพิเศษที่มี3ดุลนะคืออย่างเงี้ย รัฐบาลเฉพาะกาลเขาเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาล provisional government รัฐบาลเฉพาะกาลมาเพื่อการเปลี่ยนถ่ายนะเปลี่ยนถ่ายอัปเดตยกระดับเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยน mindset เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบบเปลี่ยนอะไรก็แต่เป็นการเปลี่ยนจากยุคหนึ่งไปสู่ยุคหนึ่งต้องใช้รัฐบาลเฉพาะกาลที่มีอำนาจ3ดุล ที่เป็นรัฐาธิปัตย์นั่นเอง รวมทั้งการทำปฏิวัติด้วยนะฮะและการรัฐประหารก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ต้องใช้รัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจ3ดุลก็คุมหมดเลยคุมทั้งตุลาการนิติบัญญัติเพราะฉะนั้นรัฐบาล3ดุลเนี่ยออกแถลงการเป็นกฎหมายฉบับที่1แถลงการฉบับที่1ก็เป็นกฎหมายเลยนะสูงสุดเลยคุมหมดเลย นะอย่างนี้นะเข้าใจนะครับท่านต้องเข้าใจว่า รัฐบาลน่ะมันมีแบบ สามแบบคือรัฐบาลเฉพาะกาลรัฐบาลปกติก็คือ ที่เราเลือกตั้งนั่นเองมันมีแค่2ดุลนะส่วนรัฐบาลที่มี1ดุลก็ได้แก่รัฐบาลรักษาการเวลามันมีปัญหาอะไรรัฐบาลปกติมีปัญหา ก็จะลดการทำหน้าที่นะก็มารักษาการที่เฉยเป็นรักษาการเช่นรัฐบาลตู่เป็นอยู่ขนาดเนี้ย ก็ทำการรักษาการอยู่นะซึ่งรักษาอาการอะไรก็แล้วแต่มันมีหลายอาการนะผมจะแยกให้เป็น4อาการถ้าไปดูในคลิปอีกคลิปอื่นผมจะอธิบายไว้ละเอียดกว่านี้นะอันนี้เพียงต้องการเห็นภาพ อำนาจ3ดุลกันว่าประชาชนนั้นมีอำนาจ3ดุลอยู่นะครับ แต่ท่านไม่ได้ใช้เขาไม่ใช้เขาให้มาแบ่งเป็น3ส่วนแล้วให้แต่ละส่วนเป็นประมุขแต่ละดุล บริหารก็มี1ดุลนายกมีแค่ดุลเดียวนะฮะ นิติบัญญัติก็มีแค่ดุลเดียวศาลก็มีดุลเดียวทั้งหมดนี่คือ3อัน3ดุล3ดุลมาจากใครมาจากประชาชนนะครับนี่ประชาชนฟังให้รู้เรื่องนะ ท่านที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชนท่านมีอำนาจ3ดุล บัตรประชาชนท่านมีอำนาจ3ดุลนะครับ ศาลประมุขของศาล ไม่มีตัวศาลนะแต่ตัวศาลนั้นมีบัตรประชาชนเขาก็มี3ดุลเหมือนกันแต่ตัวฐานะตำแหน่งครับมีแค่ดุลเดียวนะ นี่ประธานรัฐสภาเหมือนกันก็มีแค่ดุลเดียวโดยตำแหน่งนายกก็เหมือนกันมีแค่ดุลเดียวแล้วตอนนี้นายกตู่ ยุบสภาไปแล้วยุบสภาไปแล้ว ก็เหลือแค่1ดุลก็เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยมี1ดุลเท่านั้นเองทำอะไรไม่ได้ฮะเป็นเหมือนพานโรงเป็นยามรักษาการแค่นั้นเองนะทำอะไรไม่ได้ออกอะไรไม่ได้รักษาการไม่เฉยมีดุลเดียวนี่ไงแต่ถ้าว่า ไปคุยกันรัฐสภาเกิดได้ดุลที่2มาเนี่ยมาจากสส ก็มา จากสสก็จะกลายเป็น2ดุลก็เหมือนกับจัดเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ผู้ที่เลือกตั้งได้แล้วเนี่ยการเมืองเมืองไทยมันนะพอเลือกตั้งได้ปุ๊บเนี่ยการที่ประชาชนเป็นเลือกเนี่ยทำให้เขาได้นั้นว่า1ดุลคือประชาชนมี3ดุลนะบัตรประชาชนถือเข้าไปในคูหาเลือกตั้งอ่ะไปกาเบอร์ไหนเบอร์นั้นก็จะเอา1ดุลของประชาชนไปเขาไม่เอา2ดุลที่2ไป เขาไม่เอานะเขาไปสร้างดุลที่2เอาเองนี่ไงเขาไปสร้างรัฐสภา เขาเอาดุลที่1เพื่อมีเก้าอี้นั่งพอมีเก้าอี้ในรัฐสภาแล้วเดี๋ยวไปคุยกันรัฐสภาเพื่อจัดตั้งนะ ไปจัดตั้งกันนะ ไม่คุยรัฐสภาก็ได้คุยตรงไหนก็ได้แต่เรียกว่าได้จากประชาชนไปแล้ว1ดุลโดยมีการรับรองนะจากหน่วยงานองค์กรอิสระคือกกต.หรือจะเป็นรัฐสภาก็ได้ประกาศที่รัฐสภา ก็จะมีเหมือนกับมีที่นั่งในรัฐสภานั่นเองนะ แล้วไปคุยกันอีกทีหนึ่งให้เกิดการจัดตั้ง รัฐบาลขึ้นมาโดยจัดตั้งนายกไงไปตั้งนายกซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดนะครับนี่เราทำผิดอยู่ เพราะนายกนี่ต้องกษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้งโดยหลักวิชากษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้ง แต่งตั้งเพื่อจะถอดถอนนะฮะแต่งตั้งเพื่อจะถอดถอนเวลานายกมันเล่นเกมการเมืองนี่ไงมันมาเล่นเกมการเมือง มันเล่นเกมการเมืองแล้ว ผู้ที่หยุดเกมได้ก็คือกษัตริย์เพราะกษัตริย์มีหน้าที่ เป็นเบเกอร์ของรัฐกษัตริย์จะมี3หน้าที่หลัก1เป็นพระราชกรณียกิจที่เราเห็นอยู่ทั่วไป2แต่งตั้งนายกทุกๆ4 ปีแต่งตั้งนายกเพื่อถอดถอนนะแต่งตั้งเพื่อถอดถอนเวลานายกไปเล่นเกมการเมืองนะเพราะถ้าไม่ถอดถอนมันจะทำพาประเทศไปสู่สงครามกลางเมืองนะ อีกหน้าที่หนึ่งเวลาวิกฤตของชาติอะโอกาสจะเจอยากนานมากแต่นี่ทุกๆ4 ปีอันนี้ทุกๆปีอันนี้ทุก4 ปีอันนี้โอ้ยนานมากกว่าจะเจอแทบไม่เจอเลยนะแต่ถ้าเจอก็พระมหากษัตริย์นั่นเองเช่นประกาศสงครามโลกก็ประกาศสงครามหรืออะไรเงี้ย เช่นไอ้สามอันนี้ล่มสลายไม่มีกษัตริย์ก็ดูแลต่อ หรือไม่มีสามอันนี้แล้วนะล่ม กษัตริย์ก็ยังอยู่ก็ดูแลต่อเหมือนเป็นนางพญาไปตรงไหนก็เดี๋ยว ไปสร้างประชาชนขึ้นมาได้สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาได้หาพื้นที่ก็เหมือนหารังก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันเนี่ยประมุขเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมฮะ มีสามส่วนอันนี้ทุกปีอันนี้ทุก4 ปีแต่เขาไม่ให้เป็นนายกเขาไม่ให้กษัตริย์มาแต่งตั้งเนี่ยเราทำผิดตรงนี้ ถ้าเราทำถูกนายกก็แต่งตั้ง ในประมุขแต่งตั้งนะครับเขาจะแต่งตั้งจากพรรคที่ได้เสียงข้างมากก่อนโดยปกติ หรือถ้าเห็นว่าพรรคข้างมาก มีปัญหาแน่แต่งตั้งไปแล้วมีปัญหาก็ไปแต่งตั้งพรรคที่มีคะแนนเสียงน้อยเป็นสิทธิขาดของกษัตริย์นะครับที่จะแต่งตั้งเป็นสิทธิขาดนะครับ มีหน้าที่แต่งตั้งเพื่อถอดถอนเป็นสิทธิขาด ทำหน้าที่เป็นเบรกเกอร์หรือถ้าเผื่อว่าทั้งเสียงข้างมากพรรคข้างมากพรรคข้างน้อยก็มีปัญหาทั้งคู่ก็ไปแต่งตั้งไปแต่งตั้งคนนอกได้แล้วนายกคนนอกก็มีแต่ดีนะมันแก้ปัญหาประเทศชาติได้อย่างนั้นเลยและนั่นก็คือเรื่องปกตินี่คือเรื่องปกติถูกหลักวิชากษัตริย์ต้องเป็นผู้แต่งตั้งนายกแต่งตั้งเพื่อจะถอดถอน แล้วก็แต่งตั้งพรรคที่ได้เสียงข้างมากแต่งตั้งพรรคที่ได้เสียงน้อยก็ได้แต่งตั้งคนนอกเลยเพราะว่าทั้งไอ้เสียงข้างมากข้างน้อยก็มีปัญหาก็ไปแต่งตั้งคนนอกไอ้นี่คือเรื่องปกตินะครับ นี่ที่เราไม่เข้าใจไปดูรายละเอียดอีกทีอันนี้แจ้งให้ทราบว่าอย่างนี้แต่ประเทศไทยไม่ให้มีเลย ให้พวกนี้มานั่งคุยเองนี่ไง เนี่ยพอมันมาเล่นเกมการเมืองประเทศไทยมันออกแบบเพราะรัฐธรรมนูญมันออกแบบผิดไงออกผิดมันเต้นไปตามรัฐธรรมนูญกันนะเราไปตามรัฐธรรมนูญลิขิตนั่นเองเรียกว่าไปตามรัฐธรรมนูญลิขิตก็เลยเต้นไปตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญบอกว่าเฮ้ยพวกเราไปคุยกันเองจัดตั้งกันเองจัดตั้งดุลที่สอง ถ้าทั้งที่ประชาชนมีสองดุลมันไม่เอาจากของประชาชนนะประชาชนมีสามดุลมันไม่เอาดุลที่สองนะ ที่ประชาชนเลือกตั้งไปนะฮะตามที่รัฐธรรมนูญนะที่รัฐธรรมนูญหลงทางของเราเขียน รัฐธรรมนูญน่ะประชาชนเลือกสสประชาชนเลือกอันนี้อย่างเดียวเพราะเป็นผู้ไปถือดุล เราเลือกสสเพื่อไปถือดุลนะแต่ประเทศไทยมันสสเป็นโสเภณีมันเลยถือดุลไม่ได้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันทำกันเละกันเองนะเลยไปเขียนรัฐธรรมนูญกันไปใหญ่ไป ผิดไปใหญ่ขยายความผิดแล้วเดินวนลงหลงทางกันมาตั้ง90 ปียังออกไม่ได้ทุกวันเนี้ย นะ ประชาชนมีหน้าที่เลือกสสอย่างเดียวเลือกอันนี้เพราะเป็นผู้ถือดุล นะไปกับฝ่ายบริหารเพราะว่า เวลาเป็นรัฐบาลปกติมันเป็นรัฐบาลสองดุลมันคือดุลนี้กับดุลเนี้ยดุลบริหารกับดุลนิติบัญญัติสองอันนี้แหละที่มันนำพาประเทศเดินไป แต่ถ้าสองอันนี้มันขัดกันแย้งเมื่อไหร่ก็จะมาดุลที่สามดุลที่สามก็เป็นผู้ถือดุลในดุลเขาจะพูดตัดสินอีกทีว่าเอ้ย เองสองดุลนี้ยังไม่คุยไม่รู้เรื่องเหรอมาเนี่ยศาลตัดสินให้อ้าวมาจัดการศาลก็ตัดสินให้ไอ้พวกนี้จึงไปเล่นเกมต่อก็เดินต่อเดินงานก็เดินต่อไงเข้าใจยัง ช่วงที่รอศาลตัดสินก็รัฐบาลก็ลดมาเสียมาเป็นหนึ่งดุลเป็นรักษาการทำอะไรก็ได้ แต่รัฐสภายังอยู่อันนี้เป็นแล้วแต่กรณีนะ อีกกรณีหนึ่งก็กรณีที่ยุบสภาก็เนี่ย เขาประกาศไปยุบสภานี่ก็หยุดหน้าที่ก็เตรียมหาตัวใหม่หาสสเข้าไปใหม่ประชาชนก็ไปเลือกไงเลือกเบอร์ไหนเบอร์นั้นเข้าไป ก็พวกนี้ก็ได้หนึ่งดุลไปได้ที่นั่งเฉยๆได้ที่นั่งเก้าอี้ แต่จะไปหาดุลที่สองเนี่ยมันจะหาดุลที่สองเนี่ยมันไปคุยกันเองตกลงกันเองพวกพรรคการเมืองไปซุบซิบคุยกันเองเจรจากันเองตาม แล้วแต่จะคุยกันได้เข้าใจยังเมื่อคุยได้มันก็เกิดดุลที่สองเพราะมันคุยปุ๊บมันก็จะตั้งนายกเลย ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของกษัตริย์แต่เขาไม่ให้มายุ่งเขาให้พวกนี้มันจัดการเองเข้าใจเลยมันเกิดเป็นการเล่นเกมการเมืองแล้วมันพาประเทศเละ นะทีนี้พอมันพาประเทศเละ ภายในรัฐสภาเอาไม่อยู่คนก็ออกมานอกถนนถูกไหมประชาชนก็ถือหางถือข้างถือฝ่าย มานอกถนนไงมาเล่นการเมืองนอกถนนเพราะนอกถนนเนี่ย เล่นกันจนเละแล้วคราวนี้ คือเล่นในสภาไม่พอมานอกถนนก็เละอีกและพวกก็จะเข้าสู่สงครามกลางเมืองพอเข้าสู่สงครามกลางเมืองประชาชนก็จะเป็นรีฟูจีหิ้วกระเป๋าไปขออาศัยประเทศนั้นอยู่ทีนี้ก่อนจะเกิดสงครามกลางเมืองบ้านเมืองถูกยิงพรุนน่ะก็มาจากมือที่สามมันเข้ามาไงก่อนที่มือสามจะเข้ามาน่ะ เขาจึงให้กษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้งนายกลดปลดไงก็เหมือนนายกปูอ่ะนายกปูไม่ยอมออกทันทีทั้งเป็นรักษาการนายกปูไม่ยอมออก ไอ้กบสมันก็ดิ้นนี่ครับ มันดิ้นก็จะเกิดสงครามเมืองจะซัดกันอยู่แล้วจะใส่ทำไมตู่ก็เลยมาไงตู่ก็เลยมานี่ไงทหารเหตุที่ตู่มาเพราะอะไรก็เพราะไม่ให้กษัตริย์มาปลดไง ก็นี่ไงกลไกก็มีอยู่แล้วเป็นปกติกลไกเขาลงตัวอยู่แล้วก็ทำเป็น เขาลงตัวสุดยอดสวยงามเป็นหลักเป็นสัจธรรมอยู่แล้วแต่ประเทศไทยมันไม่เอามันรังเกียจกษัตริย์มันไม่ให้กษัตริย์มายุ่ง มันให้ไปคุยกันเองนี่มันเนี่ยเพราะไอ้พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละมันไม่ได้ออกแบบอย่างนี้ นะ ให้มาคุยในออกกฎหมายพรรคการเมืองนั่นแหละให้มาคุยกันเองไปเจรจากันเองเฮ้ยคุยกันก็เพราะมันจะเล่นเกมการเมืองกันนี่ไงมันเล่นนะมันเล่นการเมือง นะมันสร้างประชาธิปไตยปลอมแล้วก็เล่นการเมืองกัน ไม่ให้กษัตริย์มายุ่งถ้าทั้งที่หลักวิชากษัตริย์ก็ต้องพูดแต่งตั้งนายก แต่นี่มันไม่ให้แต่งตั้งเนี่ยมันเลยยุ่งกันอยู่ทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วก็เราแต่งตั้งเพื่อจะสะท้อนเวลาที่ เอาไม่อยู่เกิดสงครามครั้งที่เกิดสงครามกลางเมืองจะเกิดขึ้น นะเมื่อไม่มีกษัตริย์ ปลดจะยกปูได้ทหารก็ต้องมา ก็เป็นอย่างเงี้ย เพราะกษัตริย์ไม่อยู่ทำงานไม่ได้มันไม่ให้กษัตริย์ทำงานหน้าที่ไงคุณวางหน้าที่กันผิดก็นี่เขามีระดับชั้นนี้แล้วบริหารนิติบัญญัติตุลาการ สามารถเนี่ยไม่อยู่ก็ต้องกษัตริย์มาจัดการเนี่ย เขาวางตำแหน่งไว้ถูกแล้วพวกคุณไปตัดเอานี่ออกเองพวกคุณไม่เข้าใจหลักนี่คือหลักที่ถูกนี่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยซึ่งประชาชนทุกคนต้องดูและเข้าใจใครที่มีบัตรประชาชนต้องดูไม่เข้าใจที่ผมอธิบายว่าจะพูดเร็วไปก็ได้ พูดไปแล้วนะท่านก็มาดูย้ำซ้ำอีกทีนะท่านดูยังไงต้องเข้าใจใครที่มีบัตรประชาชนต้องเข้าใจเรื่องนี้ต้องเข้าใจทุกตัวอักษรที่ผมเขียนเนี่ยไม่ได้บังคับนะครับไม่ได้มาอวดเก่งนะครับแต่มันคือหน้าที่รับผิดชอบของท่านท่านมีบัตรประชาชนแล้วไม่รู้เรื่องและใช้อำนาจสามดุลไม่เป็นเนี่ยท่านก็จะถูกติดอยู่ในวงจรอุบาท90 ปียังติดกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้ยังไม่รู้เรื่องอีกยังไม่เข้าใจอีก ท่านทั้งหลายเนี่ยเราทำตัวเองทำให้เป็นไม่รู้เรื่อง ท่านต้องรู้เรื่องได้แล้วที่ผมอธิบายเนี่ย นะ ช่วยใครที่รู้ช่วยบอกหน่อยช่วยไหว้ช่วยกราบมันหน่อยบอกว่าเฮ้ย มันต้องรู้เรื่องอันนี้ถ้าไม่รู้เรื่องคุณไปต่ออีกไม่ได้อะไรคุณจะเพราะต่อไปนี่มันก็นี่ ต่อไปนี่ผมจะออกแบบใหม่แล้ว ใช้รัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลประชาชนจะมาปกครองประเทศเองแล้วนะประชาชนจะมาปกครองเองแล้วนะต่อไปเนี้ยนะฮะเนี่ยสามดุลผมจะออกแบบใหม่แล้วนะฮะ ไม่ต้องมาใช้ไอ้สองดุลนี้แล้ว นะไม่ต้องมาใช้แล้วนะไม่ต้องใช้แล้วจะมีแบบใหม่ท่านจะเรียนรู้แต่ว่าท่านต้องรู้ก่อนว่า สาเหตุที่ท่านติดกับดักมาถึง90 ปีเนี่ยเพราะอะไร นะมันวนก็อยู่เนี่ยไม่รู้จักจบจากสิ้นนะ เพราะไม่ทำให้ถูกหลักไม่เคารพหลักวิชานั่นเองนะมันเลยวนเลยติดกับดักกันวนไม่รู้จบนะแต่คราวนี้ ผมจะพาออกแล้วนะพาออกไปแล้วไปใช้รัฐบาลสามดุลแล้วใครอยากเป็นรัฐบาลสามดุลมาที่นี่เลยนะครับนี่ไม่ต้องมาเถียงกัน ตอนนี้ท่านเห็นพวกนักการเมืองมันเถียงกันอยู่ใครจะเป็นรัฐบาลใช่ไหม ท่านอยากเป็นรัฐบาล เป็นรัฐบาลทีเป็นสามดุลนะท่านดูภาพนี้ให้เข้าใจนะ เป็นทีท่านเป็นสามดุลเลยนะเห็นไหมไอ้พวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลตู่หรือพรรคไหนก็แล้วแต่รวมกันก็ได้แค่สองดุลมันได้แค่สองดุลเข้าใจเขาว่าแค่ไหม แค่สองดุลอันนี้ได้สามดุลมากกว่านี่สองดุลนี่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเรียกว่าพิเศษเลยนะครับ ท่านจะมาเป็นรัฐบาลนี้ได้ท่านมาได้เลยสมัครเลยสมัครที่ผมนี่แหละครับมาสมัครที่นี่แหละครับ มาสมัครขบวนกู้ชาติประชาจักรสองเราจะต้องกู้ชาติกันใหม่แล้ว ชาติเก่าประเทศไทยต้องทิ้งกันหมดประเทศไทยปลอมเนี่ยปลอมมา90 ปีก็เหมือนกับทิ้งกรุงศรีไม่เอาแล้ว นะมันใช้ไม่ได้แล้วกรุงศรีมันเละเทะหมด เราไปตั้งเมืองใหม่เหมือนกันที่นี่มันประเทศไทยทุกวันนี้มันเละกันหมดเนี่ยประชาชนก็แตกแยกกันหมดถือว่าเละไม่ต่างกับกรุงศรีต้องทิ้ง แล้วไปตั้งเมืองใหม่ตั้งประเทศใหม่แต่ไม่ได้ย้ายทั้งประเทศไทยประเทศไทยอยู่ที่เดิมแต่เราจะเปลี่ยนระบบระบอบมันใหม่หมดเนี่ยแต่ก่อนจะเปลี่ยนท่านต้องเข้าใจหลักนี้ให้ถูกก่อน ว่าเรามันเดินมาผิดอย่างนี้ไม่มีใครมาอธิบายท่านอย่างนี้หรอก ผมอธิบายให้อย่างแจ่มแจ้งเคลียร์นะครับ กษัตริย์เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ที่เนี่ย ถ้าเรายังเป็นแบบประชาธิปไตยแบบมีกษัตริย์ kingdom กษัตริย์ก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่เขามาที่นี่ มานะแต่มีหน้าที่3อย่างเท่านั้นเอง ไม่ได้มาบริหารประเทศไอ้บริหารอยู่นี่พวกบริหารอยู่นี่ เนี่ยนายกบริหารกับนิติบัญญัติเนี่ยสองอันนี้มันทำงานกันพาประเทศเดิน นะกษัตริย์ไม่มาเกี่ยวไม่มายุ่ง แต่ว่าถ้า พวกนี้มีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยมันไปไม่ได้ไปไม่ถูกไปไม่เป็นเนี่ย กษัตริย์เขาจะมาแก้ปัญหาให้ เวลามันเล่นเกมการเมืองอ่ะมันเล่นกันจนเลยเถิดนะมันพาไปเล่นการเมืองจนเลยเถิดแม้แต่ศาลก็เอามาอยู่มันจะเกิดสงครามกลางเมืองจะเกิดสงครามกลางเมืองใครหยุดได้ไม่มีใครหยุดก็ต้องกษัตริย์มาหยุดเพราะกษัตริย์แต่งตั้งนายกไงเขาให้แต่งตั้งเพื่อจะถอนนี่แหละ ทำหน้าที่เป็นเบรกเกอร์ของรัฐเหมือนบ้านทุกบ้านต้องมีเบรกเกอร์ไม่งั้นไฟไหม้บ้านเอาไหมไฟไหม้บ้านก็คือเกิด มือที่สามประเทศที่สามเข้ามาประเทศก็จะถูกยิงพรุนเหมือนซีเรีย เหมือนลิเบียซีเรียยูเครนนั่นแหละบ้านเมืองถูกยิงพรุน แล้วประชาชนก็จะเป็น refugee เอาไหมผมถามเนี่ยคุณเอาไหมประชาชนทั้งหลายเอาไหมไม่มีใครอยากได้เมื่อคนอยากได้ก็ต้องให้กษัตริย์เป็นผู้แต่งตั้งนายกมันยิ่งถูกหลักวิชา แต่คุณทำผิดกันหมดเลยคุณนะครับไปให้แม่มายุ่งคุณจะบอกว่ากษัตริย์ไม่ต้องมายุ่งไปอยู่เหนือรัฐธรรมนูญไปอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไม่ต้องมายุ่ง นี่คือทำผิดนะครับเพราะกษัตริย์ของเราเป็น kingdom เป็น limited monarchy kingdom เนี่ยคือเป็นกษัตริย์ monarchy เราเป็นประเทศรัฐเดียวต้อง รวมศูนย์ไว้ นะฮะไฟสั่งการแล้วก็กษัตริย์เนี่ย นะเป็นผู้ของรัฐเอาละผมคิดว่าคงเข้าใจแล้วล่ะนะ เอาทวนอีกทีกษัตริย์ เมื่อหมดยุค ก็ อำนาจของกษัตริย์ทั้งหมดมาที่ประชาชน ประชาชนมีอำนาจ อธิปไตยเต็มสมบูรณ์เลยอยู่ที่ประชาชนและไม่ไปไหนอีกอยู่ที่ประชาชนเท่านั้นเพราะอำนาจอธิปไตยจะอยู่สองที่อยู่ที่กษัตริย์กับประชาชน เท่านั้นไม่ไปไหน พออยู่ที่ประชาชนแล้วทีนี้ เขาไม่ให้ประชาชนใช้ทำไมไม่ให้ใช้มันยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มีอะไรประชาชนใช้โดยตรงไม่ได้ ต้องไปผ่านสามอันนี้ เมื่อผ่านสามอันนี้ก็ตั้งขึ้นมาแต่ละอันก็จะมีประธานแต่ละอันนะประธานแต่ละอันคือนายกคือรัฐสภาคือศาลนะทีนี้เขาให้สามอันเนี่ยให้สองอันเป็นสองอันเนี่ยไปเดินพาประเทศเดินไปอันนี้เป็นตุลาการให้สองนี่เดินไปพากันเดินโดยมีตัวนำก็คือตัวบริหารเนี่ยมันนำก่อนจะนำอย่างไรก็ได้เสียงจากสสยกมือรัฐสภาจึงจะนำกฎหมายนี้มาใช้กฎหมายพอกฎหมายประกาศใช้ปุ๊บก็พาประเทศเดินไปตามนี้ประโยชน์ก็จะตกแก่ประชาชนประเทศชาติแล้วแต่กฎหมายนั้นเป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือประเทศชาติหรือไม่ ถ้าทำเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศประชาชนนะถ้าไม่ทำประโยชน์ต่อประชาชนก็จะถูก ฝ่ายค้านจัดการฝ่ายค้านจัดการไม่ได้ก็จะเป็นประชาชนออกมานอกถนนนี่ไง นอกถนนมาเล่นเกมการเมืองก็จะพาเงี้ยเนี่ยเพราะมีคนบริหารแทนที่จะหนึ่งดุลไม่ถือหนึ่งดุลเนี่ยจะเอารวบสองดุล มีนายกอยู่ประเภทหนึ่งจะรวบสองดุลที่ได้รวบสองดุลมันเกิดความร้อนนี่ครับเกิดความร้อนเนี่ยมันก็มีคนก็ต้องมาเล่นเกมการเมืองก็มาอยู่ข้างนอกประเทศจึงวนอยู่เนี่ย นะก็ให้ก็อิสระอยู่แล้ว เขาให้อิสระอยู่แล้วนะ ไอ้นี่เป็นผู้เล่นการเมืองไอ้นี่เป็นผู้ถือดุล นี่คือผู้ถือดุลในดุลส่วนนี้เป็นผู้แก้วิกฤตชาติเนี่ยกษัตริย์เป็นผู้แก้วิกฤตชาติ เนี่ยก็เขามีจัดลำดับมาให้อยู่แล้ว ฝ่ายบริหารดุลที่หนึ่งเนี่ยฝ่ายบริหารมีหน้าที่ มันเล่นกับทำการเมืองอ่ะมันแล้วแต่มันจะเล่นประเทศไทยมันเล่นมันไม่เลือกทำการเมืองมันเล่นผมเลยเขียนให้ดูเล่นจริงๆแล้ว มันต้องทำการเมืองการทำการเมืองก็ต้องมีสองอันนี้แหละมาทำการเมือง แต่มีคนเดียวมันเล่น มันชวนเล่นการเมืองพวกนี้ นะ เอาละทีนี้ก็ เข้าใจแล้วนะสามดุลนี้นะฮะอันนี้คือพวกทำการเมืองเล่นการเมือง ส่วนอันนี้เป็นผู้ถือดุลเวลามันมีปัญหา ถือดุลเพื่อให้เกมการเมืองมันเดินเป็นปกติไงถือดุลอยู่ถือดุลปกติ นะสองอันนี้ต้องถ่วงดุลกันไม่ใช่ใครมันรวบ เหมือนอย่างทักษิณมารวบอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่อยู่ในดุลแล้วไม่อยู่เริ่มแล้วสามสายแล้ว ก็เป็นปัญหาไงไปทำทำไมก็ไม่รู้นะ ทีนี้ก็ อย่างว่าคน มีกิเลสอ่ะ <laughs> แล้วทั้งที่รู้นะว่ามันเป็นปัญหาก็ยังจะทำเพราะว่าทำแล้วมีโอกาสได้ไง ได้เขาก็ได้อะไรไปเยอะแยะมากมายแล้วไงนะก็ ตามนิสัยของพ่อค้าไม่ใช่ นักลงทุนไม่ใช่นักธุรกิจ เอาละคงเข้าใจเห็นภาพแล้วนะว่าประเทศไทยผ่านอะไรเดินอะไรมานะแต่ที่อยากให้เห็น อยากให้ท่านเห็นรัฐบาลเฉพาะกาลในสามดุลมันเป็นคุมหมด คราวนี้ผมจะเชิญชวนประชาชนเนี่ยมานะเชิญชวนประชาชนมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล นะผมมีเครื่องมือใหม่ ที่ประชาชนจะมาใช้อำนาจสามดุลเต็มเลย ใช้อำนาจสามดุลเต็มเลยนะครับไม่ต้องมาอาศัยสามอันนี้แล้ว ผมมีเครื่องมือใหม่นะครับขอเชิญเข้าไปเรียนรู้ในงานผมนะครับ เพื่อจะได้เกิดเป็นคนไทยตัวจริงกันสักทีนะเอาละหวังว่าคงใจผังดุลอำนาจนะครับ ก็คลิปนี้เพียงขอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ